ตัวโทนี่ ตอนนี้เรากำลังจะไปเขาใหญ่กันนะคะ เป็นทริปส่งท้ายปี 2023 คือปกติแล้วเมย์จะไม่ชอบไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวอะไรต่างๆ ช่วงแบบเทศกาล เพราะเมย์รู้สึกว่ารถมันติด แล้วก็คนมันเยอะอะ มันแบบมันแย่งๆกันไป ด้วยความที่เราแบบไม่ได้เป็นพนักงานแบบประจำอยู่แล้วอะ เราก็มีเวลาในการที่จะไปก่อนหรือว่าไปหลัง อันนี้ก็เลยเลือกที่จะไปกันก่อนนะคะ สำหรับทริปนี้ก็คือจะไปแบบพักผ่อนชิลๆ เอาง่ายๆคือทริปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แบบไม่มีสปอนเซอร์เผื่อใครแบบ จะมีระหว่างคลิปหรือเปล่า เพราะปกติมันก็จะมีบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าคลิปเนี่ยไม่มี เพราะว่าอยากที่จะไปแบบพักผ่อนจริงๆ แล้วก็ทริปนี้เรามากัน3คนนะคะ ก็จะมีเมกาแล้วก็มิ้นท์ แล้วก็มีหมาน้อยที่มีตูดออกมาอยู่อีก1ตัวนะคะ สถานที่อะไรต่างๆเนี่ยก็คือเป็นแบบ Pet friendly ถ้าเกิดใครมีแบบสมาชิกตัวจิ๋วในบ้านด้วยอ่ะ ก็คือสามารถไปตามทริปนี้ได้เลย อันนี้คือการนั่งท่าอะไรอะ นั่ง ที่แรกของทริปนี้นะคะ Midwinter อูตู่บอกว่าช่วงวันเนี่ย วันที่ 20 ใช่ปะ อากาศจะแบบเย็น เดี๋ยวเราจะ first impression กันว่าเป็นยังไง ปกติค่ะ เหมือนเดิม ร้อนเหมือนเดิม ว่าไงหนุ่ม หนุ่ม อากาศแบบ มันต้องไอ้นี่จริงๆทุกคน สเปรย์กันแดดนะคะ นี่นะคะ เหมือนเขาจะมีเป็นแบบตลาดด้วย แต่น่าจะมีตอนเย็น แล้วก็ส่วนร้านอาหารจะอยู่ในตึกตึกนี้ แต่เราไม่ได้เข้าไป คลิปนี้มิ้นจะลงจริงเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะเราติดตามนะ
<laughs> ไม่เคยลงสักคลิป เวลาถ่ายเนี่ย อันนี้คือเมนูของแค่แบบที่นี่เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัว toast นี่คือมันเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ baby คือเล็ก
Baby ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ งั้นเอาเป็นชิบูย่า honey toast ค่ะ
เพิ่มสตรอเบอรี่ได้ไหมครับผม
ไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มนะครับ
เรามาตอนเที่ยงครึ่งก็เลยอาจจะแบบแดดลงหัวนิดนึงนะคะ ร้านน่ารักมากเลยทุกคนคือ After You เขาอยู่ใน Midwinter นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณตรงโซนเนี่ยเขาจะมีเป็นที่นั่งทั้งหมดเลย รวมถึงจะมีเป็นน้อง sheep sheep คืออะไรนะ แกะหรือแพะนะ เนี่ยน้อง sheep ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีบริการในการแบบป้อนนม 80 บาท สามารถซื้อได้ในร้าน มาครั้งแรก เป็นไง
ไม่สบาย
อ๋อหมายถึงเธอไม่สบาย
อ๋อมาอยู่ที่นี่เหรอบรรยากาศดี
น้องบรรยากาศดี
ถ้ามาสักประมาณ4 โมงน่าจะกำลังดี
ใช่แต่คนน่าจะเยอะ ไม่สบาย เศร้าจัง อุตส่าห์ได้มาเที่ยวทั้งที อะไรอะ <laughs> เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เหนื่อยมาก
<laughs> มอลลี่งง
เดินตรงไป
มินเป็นไร นี่อันนี้คือเมนูคากิโนริใช่ป่าวะ ของคอนคากิโกริเออไม่ใช่โนริ จะเป็นแบบไอศครีม แล้วก็มีเป็นข้าวโพด corn นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าที่นี่มันจะมีแบบไฮไลท์มากกว่าที่อื่น เมนูนี้ที่อื่นจะไม่มีนะคะ พวกข้าวโพดอะไรต่างๆ เพราะว่าเขา X กับไร่สวนที่ปากช่อง อันนี้คืออะไรนะยูสุอะไรสักอย่าง ซื้อมาจะได้แบบสดชื่น ได้ประมาณ2แก้ว 160 บาท เด็กน้อย ดูเด็กน้อย ดูดิเขางงอ่ะ เขางงจริงๆนะ
มาดิ
เขางงเมอรี่จริงๆอ่ะ
หัวใช่ไหม
มุมนี้สวยมากทุกคน เนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าทางมาเป็นไง แต่ว่ามันจะเป็นประมาณนี้ จะเห็นเป็นบ้านอันนี้กับบ้านอันนู้นแล้วก็คนอยู่ตรงกลางจะสวยมาก ส่วนหนูร้อนไหม อดทนให้เจ๊เจ๊แป๊บนึง เอาพัดลมมาด้วย อดทนก่อนนะ มีขนมไหม ตัวแสบ น่ารักจังเลย ฮัลโหล อยากจะแอบกระซิบบอกนะคะว่าอันนี้คือกระโปรงตัวใหม่ของ Pale Sandy นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านไว้ เป็นเกน tie-in ร้านตัวเองไม่ถือว่าเป็นสปอนเซอร์เนาะ คือกระโปรงตัวนี้ก็คือเป็นตัวขึ้นแบบนะคะ ยังไม่ได้ขายจริง ก็เลยจะมาลองใช้ในทริปนี้ว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง เขาบอกว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ แต่ว่า
ไม่มีไม่มี
ขายของตัวเอง
ของตัวเองไม่ถือว่าเป็นสปอนเซอร์
ได้
น้อยจริงๆอ่ะหลับเลยอ่ะ
ขึ้นมาแล้วแบบหลับป๊อกเลยอะเหนื่อย เมื่อกี้ไปวิ่งวิ่งสนามมา เมอรี่ อะไรดู <laughs> มีอะไรตอนนี้หน้าเหมือนแกะที่อยู่ในนั้นเลยอ่ะ เมื่อกี้เจอโอ้ดูตาจะหลับจะหลับแล้วโอ้จะหลับแล้ว
เรานอนไปถูกแล้วเรากลางวันของเราเดินบ่ายสอง
ต่อไปเราจะไปที่พักนะคะ เราพักที่ The peri khaoyai คือเขาจะมีสาขาที่หัวหินด้วย แล้วก็ที่นี่เป็น Pet friendly นะคะ ไม่ได้แบบคิดราคาค่าน้องเพิ่มด้วยนะ ก็คือรวมอยู่ในนั้นแล้ว
หรอ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ
มินว่ามีคนพร้อมยัง พร้อมยังครับ คนเก่ง เขามีของน้องหมาให้ด้วย มีถุงเก็บขนม
จริงเหรอ
แล้วก็ทิชชู่เปียก บ๊ายบาย โมลี่นั่งรถ เราก็นั่งรถเหมือนกัน
สวยจังครับ
ตัวเองก็ประมาณเหมือนกันเนี่ย
ดูเขาทำหน้าดูเขาถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้น type ของ room ไว้ให้ว่าเมย์เลือกเป็นแบบไหนมา แต่ประเด็นคือตกกระจายนิดนึงนะคะ คิดว่าห้องจะแบบกว้างกว่านี้ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง อันนี้เมย์ถ่ายเป็นแบบ 0.5 นะคะ พอเข้าห้องมาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งกุญแจเขาไม่ได้เป็นแบบอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะคีย์การ์ดอะมันจะเป็นระบบของการเอาไขแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาการ์ดนี้คือเสียบไว้ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเขาก็จะมีเป็น amenity ให้ ซึ่งเขาบอกว่าจะได้ฟรีเป็นน้ำเปล่า กาแฟแล้วก็ชา จะมีเป็นประมาณนี้เลย มีการน้ำร้อนอะไรต่างๆ ตรงเข้ามานะคะ ก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้า
จ๋านะยังไม่เช็ดเท้าเลย
ตู้เสื้อผ้าก็จะมีเป็นอันเนี้ยชุดคลุมอาบน้ำ กระจกเอ้ยมีไฟด้วย แล้วก็มีร่ม มีไดร์เป่าผม มีกระเป๋า อันนี้น่าจะแบบยืมไปตรงสระว่ายน้ำได้นะคะ แล้วก็เอ้ยมีเป็นรองเท้าแบบนี้ด้วย ปกติที่อื่นมันจะเป็นรองเท้าแตะแบบหูหนีบอะส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีเป็นโถสุขภัณฑ์ มีที่ฉีดก้น มีอ่างอาบน้ำ ซึ่งเราเตรียมของมาไว้ในการแบบ self-care แล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือสามารถเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะมูลี่ออกมาให้ดูได้นะคะ อันนี้จะเป็น shower นะคะ เขาจะแยกกันเลย อาบ shower ตรงนี้ แล้วก็อาบอ่างตรงนี้ อ่างล้างหน้านะคะก็จะแบบนี้ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับห้องน้ำแต่ชอบตรงที่ว่ากระจกเขาแบบสูงดีมันดูโปร่งๆ ออกมาจากห้องน้ำนะคะ คือความจริงแล้วกระจกอันนี้มันจะเป็นแบบอยู่ในตู้เสื้อผ้าต้องปิดไปแบบนี้จะได้แบบพื้นที่มากขึ้น แต่ที่ตกกระจายนิดนึงก็คือพื้นที่ตรงนี้ก้านกับมีลองยืนสิชน แบบเดินแบบสวนทางกันไม่ได้อะชนเกิดการชน แล้วก็ข้าวของก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงอะคือมันแบบมีเนื้อที่สำหรับเดินค่อนข้างน้อยมากๆ แต่ว่าเขาจะมีเป็นชามข้าวน้องหมาให้ที่นอนน้องหมาให้ด้วยนะคะ เกิดใครนอนเป็นห้อง Pet friendly room สำหรับเตียงนะคะ ก็จะมีเป็นเตียง1เตียง แล้วก็มีเลือกเป็นเตียงเสริมมาอีก1เตียง แล้วก็จะไม่ได้มีอะไรมากก็คือมีทีวี มีน้ำดื่ม น้ำดื่มอันนี้ฟรีนะ น้ำเปล่าฟรี แต่ว่าพวกขนมอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ฟรี ต่อมานะคะก็คือวิว วิวจะเป็นวิว garden มั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ เนี่ยมันจะเห็นเป็นวิวแบบนี้เลยก็คือสวยดีนะ แต่ว่าตอนนี้คือแดดแรงมาก แล้วก็จะมีเป็น ออกไปตรงระเบียงได้ โดยรวมนะคะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย อันนี้เมย์จองมาในราคา 6,900 บาทนะคะ 2 วัน 1 คืน ซึ่งที่นี่อ่ะคือเขาจะมีห้องหลาย type ที่สามารถพาน้องหมามาพักได้ แนะนำว่าให้ inbox ไปที่เพจของโรงแรมก่อน แต่แนะนำว่าให้ดูเพจดีๆ เพราะเดี๋ยวนี้เพจปลอมเยอะมากแก คือตอนแรกอ่ะเขาจะไปพักอีกที่หนึ่งเว้ย มันเป็นที่ที่เขาแบบอยากจะไปมานานแล้ว
เออ
เออ แล้วราคาดี pet friendly ด้วย ก็เลยแบบเฮ้ยใช่เปล่าวะ ก็เลยลอง search สรุปคือเพจนั้นนะเพจปลอม
อ้าว
ลองทักไปหาเพจจริง เพจจริงบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ pet friendly นะคะ แล้วก็ราคาคือพุ่งไป3เท่า
จริงเหรอ
แรงมาก ก็เลยแบบเออหาในราคาที่โอเคหน่อย อันนี้คือแบบรวมๆแล้ว รวมเตียงเสริม รวมแบบเขามีเครดิตเงินด้วย แล้วก็น้องหมาเข้าพักได้อยู่ที่ประมาณ 7,000 ก็โอเคดีเนาะหารกัน3คน แต่แอบรู้สึกว่าห้องพักจะค่อนข้างแบบแคบนิดนึง แล้วก็โรงแรมไม่ได้กว้างมากมั้ง ต้องไปเดินดูอีกที
มานี่มากินน้ำมา
แต่ตอนนี้คือมีคนแบบไม่รู้จะไปทางไหนที่นี่คืออะไร หนูไม่เข้าใจ
อ่ะกินน้ำ
อยู่หนึ่งคน อันนี้คือของที่เขาให้ สำหรับน้องหมานะคะ คือเมย์คิดว่าเขาอ่ะไม่คิดราคาค่าน้องหมาเพิ่ม เพราะว่าเขามีห้องเฉพาะสำหรับ Pet friendly เลย เพราะมันคือชื่อว่าห้อง Pet friendly Room อะทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นที่อื่นอะคือเหมือนเขาจะเป็นแบบชั้นหนึ่งสำหรับน้องหมา ถ้าเกิดมีน้องหมาก็จะให้พักชั้นนี้ แต่นี้คือเหมือนเขาสำรองห้องสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะไปเลย เลยแบบไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะ เพราะปกติแล้วเขาจะคิดตามน้ำหนักตัว ถ้าเกิดแบบไม่เกิน10โลจะแบบอยู่ใน rate นี้ แต่ถ้าเกิดเกินจะอยู่ในอีก rate หนึ่งอะไรประมาณนั้น อันนี้คือของที่เขาให้มานะคะ จะเป็นที่เก็บอึน้องอันนึง แล้วก็จะเป็นทิชชู่เปียก1อัน แล้วก็จะเป็นของกินเล่นอีก1อัน ซึ่งของกินเล่นเนี่ยไม่แน่ใจว่ากินได้ไม่ได้ไก่ ซึ่งเวลาที่เราไปแบบตามโรงแรม Pet friendly อะไรเงี้ยเขาจะมีของกินเล่นให้อยู่แล้วใช่ปะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ของกินเล่นแต่ละอันเนี่ยน้องไม่เคยจะกินได้เลยเพราะว่าน้องแพ้ไก่นะคะ อันนี้ก็คือไก่อีกแล้ว เดี๋ยวเผื่อเอาไปให้น้องๆตัวอื่นกินแทน สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ วันเนี้ยสนุกไหม บรรยากาศดีนะเนี่ย ข้างหลังเป็นภูเขา เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวของร้านที่โรงแรมนี่แหละ ชื่อว่าร้านชาวบ้านนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้ากินแต่ขนมไป มันก็จะลำบากนิดนึงสำหรับพ่อหมาแม่หมานะคะ เพราะว่าทางเขาเป็นแบบนี้อะแต่ว่าร้านน่ารักดีอะ Pet friendly เหรอ ว้าว เอาน้องหมาเข้าห้องแอร์ได้นะคะ ก็คงต้องปั่นตกแล้วล่ะ ร้านน่ารักมากทุกคนดูแบบ วินเทจคาวบอยเรียกว่าอะไรวะ antique ประทับใจไหม สุดๆอะ อันนี้ข้อหมูย่างเกลือนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวคลุกแหนมห่อใบเตยสักอย่าง ส่วนอันนี้มิ้นเปิดซิ ต้มแซ่บหมูเด้งนะคะ เลิศอยู่ เขาจะเป็นแบบนี้ ไปแปลงโฉมมานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานเล่นกัน น้องมะลิก็ออกมาด้วย ยังไม่ยอมนอนเลยตั้งแต่เช้า นอนกลางวันก็ไม่นอน โอ้ยวุ่นวาย โอ้ย นำเจ้เหรอ รู้เหรอว่าไปขี่จักรยานตรงไหนอ่ะวันนี้เลยรอพี่ก้านก่อน รอทำไง รอทำไง รอเขาเดินนำอ่ะ เขารู้ทาง นี่นะคะ จักรยาน มันจะมีเป็นแบบที่ซ้อนข้างหลังด้วย พบป่าน้องแมว ซึ่งเมอรี่ไม่ชอบ อุ้ยมีเจ้าของ ฮัลโหล
มันไม่ยอมไปไหน
เนี่ย คือเมอรี่ไม่ชอบแมว แล้วก็แมวก็อยู่ที่นี่
มันสั่นตลอดทางอย่างนี้ อยู่ไม่ได้
นี่นะน้องคือสามารถนั่งตรงนี้ได้ แต่ว่าเมอรี่ตัวใหญ่ บวกกับว่ามันอาจจะแบบไม่เหมาะอาจจะต้องแบบจิ๋วๆเลยอ่ะ
ตัวสูง สรีระไม่ถูกต้อง
เอาข้าวเมอรี่มาด้วย แล้วก็น้ำ มูดดีมากอะ พอตอนเย็นๆแล้วอะแล้วยิ่งช่วงแบบปลายปีแบบนี้คืออากาศแบบ คูณสอง อันนี้เป็นเมนูอาหาร สวัสดีค่ะ เขาอยากกินเป็นสเต็ก เมื่อกี้มิ้นไปนั่งตรงไหนมา
ไปนั่งตรงนั้นมา
ตรงนั้น
เขาไม่รู้อยู่ดิ คือมันเป็นแบบเหมือนเป็นเบาะคือตอนหนูไปเขาเอาโซฟามาตั้งตรงกลางระหว่าง
อ๋อไอ้ตรงมุมไฮไลท์อ๋อไอ้ที่มันปีรอบรอบน้ำ
สระน้ำใช่แล้วคือมันเงียบมากแล้วพอมองตรงไปมันจะเป็นภูเขาใช่ปะแล้วก็จะได้ยินเสียงเนี่ย
เสียงอะไรอะ
เสียงทั่วไป
เสียงยังไงเหรอ
ตอนแรกจะเอา AirPods ไปใส่ฟังเพลงแต่ไม่ต้องเลยเพราะว่าแบบมันอยู่กับตัวเองมากเพราะมันไม่มีใครเลยเว้ย
มิ้นไปอ่านอะไรมิ้นไปอ่านอะไร
มีเวลาแค่4,000 สัปดาห์แต่ซื้อมาปีนึงนะ
สอง <laughs> มิ้นบอก2 ปี
สองน่าจะสองแต่ว่ายังอ่านไม่หมดเลย
ยังอ่านไม่จบ น้องเมอรี่ก็มีข้าวนะ อันนี้คือข้าวที่เมอรี่กินเป็นประจำ แต่ว่ามันต้องเวฟเลยต้องใช้เวลานิดนึง ดูพี่การเขาทำเพื่อหนูสิ พอกันเหรอ นี่ ว้าว เยอะนะเนี่ย แกสั่งหมูกับไก่มาอย่างละเซตละ3ไม้
ยอดว้าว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 
ไร้ความแบบศิลปะ
ดูงานเขาบอกว่าไม่แคร์ layout
เคยเห็นคนสูบขามาบิน
คือว่าหนูคั่วเลยอ่ะ
อร่อยวะ อร่อยใช่ไหมหอมๆเนาะ จำไม่ได้ว่าอะไรแต่ที่รู้กินได้หมดยกเว้นแตงกวาที่อยู่ข้างใน รักแขก กินยากทุกอันเลย กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้ไปกินเป็นแคมป์เอาอยากจะบอกว่าแบบบรรยากาศเขาดีมากทุกคนคืออย่างทริปเนี่ยคือเมย์ตั้งใจที่จะมาแบบพักผ่อนจริงๆ ถามว่ามีคลิปเอามาถ่ายไหมมันก็ถ่ายอะเนาะแต่ก็รู้สึกว่าmood มันดีอะมันรู้สึกว่าค่อนข้างฮิวใจอะไรแบบนี้ แล้วก็แนะนำนะคะ ให้สั่งเป็นบาร์บีคิวมาแล้วก็มาเป็นแบบ feel ย่างๆเองอะไรเงี้ยโอเคเลย แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีใช่ปะคือช่วงที่เมย์มามันดันเป็นช่วงที่กรมอุตุประกาศว่าอุณหภูมิเขาจะลดลง แต่ถามว่าอากาศมันหนาวไหมหรือว่าเย็นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นอะคือมันเป็น feel แบบอากาศดีมากกว่า อย่างเช่นเมย์ใส่แขนกุดเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบหนาวแบบขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าอากาศมันก็เย็นๆดีนะคะ ลืมบอกไปทุกคนอันนี้เมย์ไปเปลี่ยนชุดมาด้วยใช่ไหมเพราะว่าจะมาลองใส่ อันนี้คือหนึ่งในเสื้อที่ทำขึ้นตัวอย่าง mock up ขึ้นมาของ Pale Sandy นะคะ จะเป็นเสื้อเชิ้ตความจริงอะเมย์ทำมาแล้วตัวหนึ่งนานมากแล้ว แล้วก็เอามาลองใส่อะไรเงี้ยดูแล้วรู้สึกว่าไซส์มันแบบมันยังไม่ได้มันยังใหญ่เกินไปก็เลยเอามาปรับไซส์แล้วก็ขึ้นแบบนะคะ เนี่ยฝากติดตามเลยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบไซส์มันก็ยังไม่ได้ ก็เลยอาจจะต้องขึ้นแบบใหม่ แก้อะไรเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะแบบวางขายในปีหน้านะคะ อย่างที่บอกไปว่าเราเป็นที่พักผ่อนใช่ปะถ้าเกิดใครดูในคลิป Vlogmas ก็คือเมย์ไปซื้อ Lush มานะคะ เมย์รู้สึกแบบอินกับ product เกี่ยวกับอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้แบบการผ่อนคลาย ล่าสุดไปอ่านเจอมาเกี่ยวกับเรื่อง everything shower เดี๋ยวเมย์ขึ้น information ไว้ตรงนี้ให้ คือมันเป็นเหมือนการแบบ self-care ทุกคนแบบรักตัวเองในการที่แบบดูแลตัวเอง แล้วก็ในหนึ่งอาทิตย์อาจจะมีเวลาในการที่ให้ตัวเองอยู่ในห้องน้ำแล้วก็แบบขัดผิวฉวีวรรณอะไรเงี้ย ซึ่งที่บ้านเมย์ไม่มีอ่างอาบน้ำ เวลาที่จะมาใช้ bath bomb หรือ bubble bar ก็เลยจะมาใช้ที่ตามโรงแรมอย่างเงี้ย แล้วคือโรงแรมนี้มีก็เลยไปซื้อเป็น bubble bar มานะคะของ Lush อันนี้จะเป็น Fairy Bubble ซึ่งที่ซื้อเป็นอันนี้มาเพราะว่ามันเป็นอันที่ reusable ก็คือสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่างเช่นบางอันอะเราโยนไอ้ก้อนเนี่ยลงไปในน้ำใช่ปะแล้วมันก็ละลายหายไปหมด แต่ว่าอันนี้คือสามารถเอากลับมาใช้ได้ทั้งหมดประมาณ 3 ครั้ง ซึ่งเราจะมาแช่น้ำกัน 3 คน เท่ากับว่าน่าจะใช้หมดในครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็ละ 495 อันนี้มันจะมีความแบบ fairy fairy อะทุกคน มันจะทำให้น้ำมันมีความแบบกากเพชรใช่ปะหอมมากเลยอะมันเป็นกลิ่นแบบ bubble gum อะทุกคน วิธีการใช้เขาก็มีรูปมาให้ดูนะคะ ว่าแบบให้ถือไว้ใต้น้ำที่กำลังไหลอยู่ แล้วก็เอาไปใต้น้ำแล้วก็ซื้ออีก 2 อย่างมานะคะ จะเป็น shower เหรอ เป็นแบบผงขัดตัวทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นสบู่ คือความจริงแล้วว่าสองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อ แต่ว่าแบบไปซื้อเป็น bubble bar มาใช่ปะแล้วก็แบบเดินเดินดู แล้วก็ให้เขาแนะนำว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มาสะดุดตากับสิ่งนี้ คือที่จริงๆเราลองเป็นแค่ไอ้ผงขัดตัวประกัน แล้วเขาก็บอกว่าผงขัดตัวเนี่ยมันควรที่จะใช้กับอันนี้ เขาก็เลยเอามาผสมผสมแล้วพอมาใช้แล้วแบบดีอะฟิน่าก็เลยลองมานะคะ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงเลยอะเมย์ขอไม่บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้คือซื้อเป็นไซส์เล็กสุดมานะ ชอบมากเลยกลิ่นเขาจะมีแบบความคาราเมลนิดนึง โอเค พูดมาเยอะมากพอแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะ อากาศเย็นไหมครับ เอออากาศดีจังเลยไม่ได้บอก ห้องอาหารก็จะอยู่ที่ชั้น2ของตัวล็อบบี้นะคะ นี่
จริงก็แค่มันเลย
ฮัลโหลเมอร์อิ่มยัง มาริก็กินข้าวอยู่ happy ปะ
พอเห็นว่ามีแกงเขียวหวานแล้วมันก็
อาหารน่ากินเนาะ เช็คเอาท์แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือเรากำลังจะไปคาเฟ่ชื่อว่า Blossom bloom คาเฟ่นี้ก็คือสามารถพาน้องหมาเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เขาจะมีค่าเข้านิดนึงเพราะว่าจะเป็นแบบ feel สวนดอกไม้อ่ะ
อ่าฮะ
ก็แบบเอาไว้สามารถถ่ายรูปอะไรได้ คือเมย์เล็งที่เนี่ยมานานแล้ว อยากจะมานานแล้ว แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ เพิ่งมาเจอเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะจบแค่เท่านี้สำหรับทริปนี้ก็คือมาแบบพักผ่อนจริงๆอ่ะแบบเน้นใช้เวลาอยู่ที่โรงแรมนิดนึง แต่ถ้าเกิดจะให้รีวิวโรงแรมอ่ะเมย์รู้สึกว่าโรงแรมค่อนข้างเล็ก รู้สึกปะ
ไปถึงห้องใช่ไหม
ข้างนอกก็ค่อนข้างเล็กเว้ยแบบ
อ๋อพื้นที่เหรอ
พื้นที่ไม่ได้กว้างมาก ถ้าเกิดเทียบกับเขาใหญ่ที่อื่นๆที่เคยไปมา
อ่าฮะ
อาจจะแบบน้อยกว่าที่อื่นนิดนึง แล้วก็ห้องค่อนข้างแคบ อาจจะเป็นแค่ห้องเราหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นแบบ Pet friendly room อะไรเงี้ย หรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการนอนแบบมีเตียงเสริมเนาะ3คนอาจจะเหมาะกับการนอนแค่2คนประมาณนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าอาหารเช้าโอเคนะ
อ่าโอเค
อร่อยอร่อยเลยข้าวต้ม
มีให้เลือกเยอะ
ใช่มันมีหลากหลาย
อ่าฮะ
ข้าวต้มอร่อยมากทุกคนเมย์ชอบมากแบบมันอร่อยเมย์ไม่เคยกินข้าวต้มอร่อยเท่านี้มาก่อนอะอาหารอร่อยนะทั้งร้านชาวบ้านก็คือถือว่าโอเค แต่ถ้าเกิดแคมป์เอาเมื่อคืนอะมันได้ feel มากทุกคนคือมันแบบมันดี mood ดีอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาช่วงที่อากาศมันดีด้วยนะคะ แล้วก็ติดแค่เรื่องว่าห้องอะมันเล็ก แต่ก็ดีเหมือนกันที่เขาว่ามีให้ปั่นจักรยานฟรี แต่ว่าจักรยานก็ไม่ค่อยมีทางให้ปั่นอะมันน้อยมากมันแคบมาก
อ๋อ เออเออเออใช่
แต่ก็โดยรวมโอเคอะ
โอ้
ฮัลโหล ถึงแล้วค่ะ อากาศเป็นไงกัน
เย็นกว่าในรถอีก
จริง ถึงแล้วนะคะ Blossom Bloom จะเป็นประมาณนี้ อันเนี้ยคือไฮไลท์ของเขาก็คือบ้าน แล้วคือเขามีเป็นแบบ wrap คล้ายๆแบบกล่องของขวัญสีแดงด้วยน่ารักดี อันนี้ wristband นะคะ คนละ50 บาท ก็คือแค่ค่าเข้าเฉยๆ ไม่มีค่าแบบส่วนลด
ไม่มีส่วนลด
อากาศดีจังเลยอะ อากาศดีนะคะ แต่ว่าแดดร้อนนิดนึง ร่มแบบเย็นมาก ถ้าเกิดอยู่ในร่มก็คือแบบถือว่าหนาว แต่ว่ากลางแดดคือร้อน กาแฟกินได้ไหมล่ะ คาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ ส่วนการกินเป็น
โกโก้ร้อนครับ
แล้วก็มินกินเป็นช็อกโกแลตร้อน
ใส่สุดมาก
ไหน
เนี่ย
ตลกมากเลยอะคือแบบ
ไม่มีอากาศหายใจเลย
จริงคือแบบมันเอาของเขาก็เป็นวะ
เออของเธอยังมีช่องไง
เออของเขาปกติเหมือนไปดรีมเวิลด์แต่ของเธอ คือแน่นมากอะ
เหมือนนักโทษอะกลัวนักโทษแหกคุกอะอะไรอย่างเงี้ย
เดินเดินวะ
ไม่เดินละ
มือมาเรีย ไม่ใช่หรอ ไม่ติดหรอ
ไม่ติด และไม่ติด
ไม่เสียค่าเข้าร้อนไหมน่ะเท้าอะแต่จับแล้วมันไม่ร้อนอะ
ไม่ก็ไม่ร้อนหรอก
อันนี้คือเราต้อง คอยระวังเรื่องเวลาน้องเดินด้วยนะว่ามันแบบร้อนไม่ร้อน ทุกคนบรรยากาศดีมาก แต่คือแบบ โอเคเลยนะเสีย50 บาท แต่ว่า50 บาทนั้นน่ะไม่สามารถแลกเป็นส่วนลดของน้ำได้ เพราะว่าบางที่เขาจะแบบแลกได้ใช่ปะแต่อันนี้คือแลกไม่ได้ ถ้าเกิดใครเข้ามาอยากถ่ายรูปเฉยๆก็คือ50 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่กินน้ำก็ได้เช่นกัน